สุดยอดสมุนไพรยอป่าตี้หลายคนบ่ฮู้จัก phatta Supasit สวัสดีเจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรป่าเจ้า ฮู้จักกั๋นก่อเจ้าว่านี่คืออะหยัง อันนี้ก็คือยอป่าเจ้าคุณผู้ชม ยอป่านั้นเปิ้นจะหาตังหมอสมุนไพรเนี่ยเนาะ เปิ้นจะหาเอารากของเปิ้นเจ้า รากยอป่าเนี่ยเอามาเป๋นสมุนไพร เพื่อช่วยยับยั้งแล้วก็เยียวยาโรคภัยต่างๆ ในร่างกายของเฮาเจ้า เปิ้นจะเน้นใจ๊รากเนาะ หมอสมุนไพรสมัยก่อนเจ้า ตังใบ ตังอันนี้ ตังยอดอย่างเนี้ย ยังบ่ค่อยนิยมเต้าใด จะเน้นใช้รากของเปิ้นเจ้า สำหรับยอป่านั้นมีสรรพคุณทางยาเยอะมากเจ้าคุณผู้ชม อย่างเช่นรากนะเจ้า รากจะมีสรรพคุณแก้เบาหวานเจ้า ขุดรากของเปิ้นไปต้มเนาะ เบาหวานตี้สูงๆ กิ๋นแล้วก็จะปรับทุกอย่างหื้อมากลับเป๋นปกติเจ้า โดยใช้รากของเปิ้นเนี่ย แก่นจะมีรสขมเจ้า แก่นของยอป่าเนี่ยเนาะ มานำมาต้มดองเหล้าดื่มเป๋นยาบำรุงโลหิตเจ้า บำรุงเลือดหื้อกับสตรีนะเจ้า จ้วยแก้อาก๋านปวดศีรษะ โดยก๋านใช้ใบนะเจ้า ได้อย่างดีเลย เปลือกแล้วก็เนื้อไม้เป๋นยาแก้ไข้เจ้า แก้ไข้มาลาเรียเนาะ ใบของเปิ้นแบบเนี้ยเจ้า ใบแก่ๆ หน่อย นำมาอังไฟเจ้า เผาไฟน้อยๆ หื้อมันมีความฮ้อนนะเนาะ แล้วก็นำมาปิดตี้หน้าอกแล้วก็หน้าท้อง จ้วยแก้อาก๋านไอได้อย่างดีเลยเจ้า ยอป่าเนี่ยเจ้า เปิ้นมีผลอ่อนแล้วก็แก่ตวยเนาะ สำหรับผลอ่อนนั้นมีสรรพคุณแก้คลื่นไส้อาเจียนเจ้า ผลอ่อนของเปิ้นเนาะ ส่วนผลสุกนั้นจ้วยขับลมในลำไส้ ใบแก้จุกเสียดเจ้า ส่วนแก่นจ้วยขับผายลม แก้จุกเสียดแน่นเฟ้อเนาะ ทุกส่วนของเปิ้นเป๋นสมุนไพรหมดเจ้า แม้แต่ใบยังช่วยแก้ริดสีดวงทวารได้ตวยเจ้าคุณผู้ชม สมัยแต่ก่อนแถวต่างจังหวัดละอ่อนจะเป๋นเหานัก เปิ้นจะใจ๊ใบของยอป่านะเจ้า เอามาตำ ตำ ตำหื้อแหลกเลย จากนั้นก็ผสมน้ำน้อยนึ่งเจ้า หม้อคลุกคลิกนั่นเนาะ แล้วก็บีบน้ำ เอาน้ำไปหมักผมหื้อละอ่อนตี้เป๋นเหาเจ้า เหาจะต๋าย จะหายเลยเจ้า บ่เหมือนสมัยนี้เนาะ สมัยนี้เปิ้นจะมียาเคมี แต่สมัยก่อนเปิ้นจะใช้ใบยอป่านะเจ้า จ้วยฮักษาเหาหื้อลูกหลานตี้ไปโรงเรียนมาจะติดเหามาเจ้า สรรพคุณของยอป่านั้นเด่นๆ มีเยอะเจ้า 20 กว่าข้อเลย อันนี้พัดยกเฉพาะตี้เด็ดๆ มาหื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบเนาะ ของสรรพคุณยอป่าเจ้า ต้นใหญ่ๆ ของเปิ้นจะเป๋นลักษณะนี้เจ้า นี่ก็คือต้นตี้ใหญ่ๆ นะเจ้า จะเป๋นลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ต้นเปิ้นใหญ่แล้วเจ้า ยอป่า สรรพคุณของเปิ้นเยอะแต๊ๆ เจ้าคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อนกับยอป่า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า